สบายดีสบายดีเนาะเบิดสุขุสุคนมื้อนี้นกกาจิพาทุกคนมาเบิ่งเนาะมือกะเกียมห้างหาเกียมอุ่นจุ้มดองเอ้ยกกเอ้ยเข้าเนาะอันสุดนี้ให้แม่น อี พี ที่ที่เท่าเหลือแล้วบุก็บ่จื้อเลย <laughs> มื้อนี้นกกาจิพาทุกคนมาเลาะเบิ่งภาพบรรยากาศเนาะอันนี้แม่นเฮาห้างหากะเกียมไว้เฉพาะอุ่นจุ้มซื่อๆเนาะความหมายของการอุ่นจุ้มหั่นก็คือแบบญาติพี่น้องมาแต่ทางไกลหั้นนะทุกคนแล้วเฮาก็มากินข้าวสามัคคีกันหั้นนะเนาะแล้วก็ลำวงอยู่ทางด้านเน้อพุ่นได้แหละแต่ว่าอันแขกเนาะแขกบางคนก็เจ้าอยากมาส่งบัตรในมืออุ่นจุ้มนี่ก็มาได้เนาะเพราะว่าเฮาก็กะเกียมห้างหาแต่งอยู่แต่งกินเฮอแขกที่จิเกียมมาส่งบัตรนำแด่หั้นนะเนาะแต่ว่ามื้อแท้ๆก็จะเป็นมื้ออื่นพุ่นเนาะถ้าว่าผู้เลอสะดวกมามื้อนี้เฮาก็บ่ว่าเลยเนาะเออ <laughs> จิว่าเลยได้แม่นบ่แขกสะดวกมาเออแม่นแล้วตอนนี้เฮากะห้างหากะเกียมอยู่เนาะแล้วอาหารการกินมื้อนี้หันกะเดี๋ยวจักหน่อยนกจิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะมื้อนี้ตอนนี้นกกาพาทุกคนมาเลาะเบิ่งภาพบรรยากาศของงานกันก่อนเนาะอันนี้เนาะกำลังกะเกียมอยู่ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงปลายแล้วเนาะประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงปลายนี่แขกกะน่าจะเริ่มมาแล้วเนาะทุกคนอันนี้งานเอ้ยกกเอ้ยเข้า <laughs> เศร้าอายุก็หลายเติบแล้วเนาะหากะจิลงคานเออว่าอันนี้ว่าไกลหูเอื้อยเด้อว่ามอหูเอื้อยนี่มีใดได้ทุกคน <laughs> ตอนนี้เนาะทุกคนเขากำลังคนลาบปลาตองอยู่เลยอันนี้อืมแห้งคนแห้งขึ้นเนาะแห้งคนแห้งได้หลายอันนี้คือแม่ครัวเนาะคนเก่าคนเดิม <laughs> คนเก่าคนเดิมสองคนเนาะแม่ครัวประจำบ้านเด้อผู้เลยมีงานนี่แม่นอันแม่ครัวสองคนนี่ต้องอันนั้นได้ไปเป็นแม่ครัวเฮ้ออันนี้คือลาบปลาตองกำลังคนอยู่อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศของงานเอ้ยกกเนาะเอ้ยกกเอ้ยเข้ามือนี้ทุกคนอันนี้คืองานอุ่นจุ้มซื่อๆเนาะแบบเฮากะกำลังกะเกียมเนาะมื้อนี้ก็มีสาวๆมาช่วยหลายคน
จ้าจ้า
<laughs> จ้าจ้าเกียมอุ่นจุ้มอุ่นจุ้มมื้อแลง <laughs> อุ่นจุ้มบ่แม่ของกินเนาะก็ยังเอามาเสิร์ฟบ่หมดเนาะเพราะว่าบางเยื่องเฮาก็ต้องได้เสิร์ฟแบบฮ้อนๆหั่นน่ะเนาะนี่เดี๋ยวถ้าตอนคนมานกกาจิพาทุกคนมาบึ้งอีกเนาะ <laughs> เวทีส่วนทางด้านนี้เนาะเวลาอันเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็เจ้ามัดแขนแล้วแล้วก็เจ้ากาจิมายืนอยู่ทางฝั่งนั้นเนาะเพื่อกล่าวคำเพื่อขอบเจอนะขอบเจอแขกที่มามาในงานดองเนาะเพื่อมาต้อนรับแขก สำหรับโต๊ะตั้งเฮาก็ยังบ่ได้หาหลายดอกทุกคน เพราะว่าเฮาก็บ่แน่เจอเนาะว่ามื้อนี้ก็เจ้าจีมาน้อยหรือว่ามาหลายปานเลยหั้นนะเฮาก็มีแต่ห้างหาน้อยๆก่อนเนาะแล้วอันในงานนี้เฮาก็ยังบ่ได้กะเกียมอันเลอหลายดอกทุกคน มื้อนี้เนาะมื้ออื่นจึงสิเป็นมื้อจัดเต็มมื้อนี้เฮาก็แบบว่าเอาเป็นแบบแบบนี้ไปก่อนนะ <laughs> แบบที่ทุกคนเห็นนี่ไปก่อนเนาะอันนี้คือภาพบรรยากาศห้างหากะเกียมในมื้ออุ่นจุ้มเนาะแล้วนกก็จะพาทุกคนมาเบิ่งในมื้องานดองอีกนกซีเฮ็ดเป็น อี พี อี พี ไปเนาะสำหรับดองเอ้ยกกเอ้ยเขาของสาวเสียงขวางนะคะ อันนั้นกะอันนั้นก็สาวเสิร์ฟของเฮาเนาะตอนนี้เอิ้นนกไปยายแจ้วแจ้วแจ้วภาษาลาวเอิ้นแจ้วเนาะส่วนว่าความไทยเขาน่าจะเอิ้นว่าอันน้ำพริกอันลือปานประมาณนี้นี่แหละทุกคน อันนั้นแม่นสาวเสิร์ฟเนาะสาวเสิร์ฟประจำบ้านมีงานอยู่อันเฮือนเลยนี่แม่นบ่พลาดเนาะสาวเสิร์ฟคนนั้นทั้งกินทั้งเมาทั้งม่วนตอนนี้ก็งานอุ่นจุ้มเนาะทุกคนนี่ก็คือ เจ้าสาวของเราวันนี้เนาะเอ้ยกกเอ้ยเขาเอ้ยเล่าเอ้ยจอเหรอขายออกแล้วลงขานแล้ววันนี้เรื่องอายุบ่ว่าฮอดเลยว่าฮอดจังเลยจิมีเกือบบิน <laughs> ตอนนี้ก็เวลาแปดโมงอย่างเนาะแขกเฮาก็เริ่มมาบางส่วนแล้วเนาะทุกคน ก็คือนกว่าตอนสวยเฮาเนาะถ้าว่าผู้เลยสะดวกมาตอนนี้ก็มาตอนนี้ค่ะล่ะผู้เลยบ่สะดวกมาตอนนี้เนาะก็มาเป็นมื้ออื่นหั่นนะวงดนตรีเฮาก็เริ่มเสพยาวๆๆๆๆๆขึ้นมาแล้วเนาะทุกคนเยี่ยมแล้วเนาะอันนี้เนาะก็คือส่วนหลายก็เป็นแค่คนอยู่บ้านนี่เนาะ
จากไปหาน้องแก้วตาด้วยตัวเองคิดถึงเมื่อคืนวันเพ็ญใจหอมเพลงคิดถึงแท้โอ้นวลละออลืมแล้วบ่เมื่อครั้งผ่านมาหากน้องนั้นบ่ลืมลาบัดปีหน้ามายามอายแน่มือบุญพลาดหลวงเสิร์ชพุ่มพวงไปห่วมแท้แท้จะทาน้องแม่ยอดสีแพรจะทาน้องแท้อยู่พุทธาโลเอ้ยเอ้ยเอาเปียลงเปียลงเอาบ่แม่เที่ยวกันเที่ยวกัน